ดูหญ้าครับ หญ้าอย่างเยอะเลยครับ ดีนะครับ ตอนนั้น พ่อมาพ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้ว ตัดไม่ไหวครับ ดูหญ้าครับ เยอะมาก <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตขนของลงก่อนนะครับ นี่ครับ จุด จุดที่เราจะใส่ หญ้าอย่างเยอะเลยครับ เดินเครื่องเรียบร้อยครับ ฝั่งนู้น ตรงนี้ตรงกลางครับ แยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เดี๋ยวต้องรอให้น้ำปลาย ตรงปลายเต็มก่อนนะครับ หัวนี้ยังไม่ออก หรือไม่ก็มาแล้วครับ นี่ แต่มันตัน มีอะไรไม่รู้เข้าไปข้างใน เนี่ยส่วนมากจะเป็นมดดำครับ <coughs> เดี๋ยวเรื่องการวางระบบสายไฟนะครับ ดูจากตรงนี้ครับ ค่อนข้างที่อันตรายครับ ก็ไม่เรียบร้อยครับ จากนี้ จากจุดนี้ ไปถึง ทางเข้านู่นนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเมตร แปดสิบเมตรได้ครับ เดี๋ยวว่าจะขุดวางท่อตามแนวนี้ไปนะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างอันตรายครับสายไฟ ผมก็จะขุด วางท่อ ฝังดิน ลึกสักศอกก็ได้ แล้วก็ร้อยสายเข้าไปในท่อ งบประมาณ <coughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเท่าไหร่ จากจุดนี้ครับ ไปถึง ปั๊มน้ำเรา เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> ไปดู หัวสปริงเกอร์ตาม ต้นก่อนนะครับ ว่าไม่ตันเหมือนต้นเมื่อกี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาใหม่ครับ